วัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องแม่กอประทินอีสานบ้านเฮาสิมาตำกบหรือก้อยกบให้เบิ่งให้กินนำกันเนาะพี่น้อง เอา นี่ล่ะพ่อถินน่ะสิฝาก มาว่าถ่ายคลิปก่อนเข้าให้ส่งงาน <laughs> ผักกินกับผักกาดหินผักกระโดนใบกระถิน เปิดแม่พ่อใหญ่เปิดแน่ เอา พ่อใหญ่มาสิตำบักพริกถ่ามื้อนี้ใส่บักพริกกี มาเด้อมาเด้อ กำลังสิทำงานส่ง เบ้าโลด
บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดกินหั่นล่ะกินหม้องเก่าเฮานี่ล่ะ
เบ้าโลดดิ กินอะไรยะเจ้าสิกินบอกเจ้าคือแท้นี่กินลาบเนื้อมันข่อยก็ปดก้อยกบ ถ้ากินนำกัน
นี่พี่น้องเอ้ยกำลังก็สิ
เอาทุบๆจัง
ตามทุบตาม
พื้อใส่
เอาจักหีบล่ะ เอาจักสองหีบเนาะ
ใส่เบิดโดนตัวจังสิอิ่มหลายคน
บ่น่าเลย
อย่าถิ่มไปทั่วทีบ ปลาดาวหิวแล้วบ่ หาลายอยู่หันเดี๋ยวจัง คันอยากปั่นก่อนบ่า ห่อข้าวต้มกับปะนั่นที่จะมันสาห่อให้มีเก
ลองสั่งมาให้แน่น่ะ ทุบทุกคนทุกคน
ขอยย่านอันเขามาอ่านเขาได้ขัดไปหันมาหาอีแม่บอก อวยใจดีๆนี่เจ้าของ ทุบมาสิเฮ็ด หัวซ้ำอ่างขาวเขาไปใส่มันจะข้นใส่ได้ตี เบิ่งให้แม่แน่อยู่ในตู้เย็นนี่บ่จัก ทุบดีๆปิ้งกบก็บ่แก่เสือเลยนี่ เอาสิโหลนตัวน้อย จักเป็นหยังผู้ทุบกบก็ได้ นี่ผ่าข้าให้เสร็จ หอมรวมเฮาใส่หอมๆผักกระโดนกินกับผักกาดหินผักติ๋วของพุ่น มากินนำกันลูกหลานเลย เออฮ้อนหลาย เผาหมกดินใหม่บ่เนี่ยเผาหมกดินใหม่ พริกบ่นี่ ใส่พริกป่นก็ได้พริกสดก็ได้เฮามาปิ้งสุกๆเอานี่ หยังล่ะติ นี่ล่ะบ่ได้พ้อกันเหิงเติบเนาะ มันก็สะดุดหลายอย่างหลายแนวนี่ล่ะพร้อมที่ เว้านำลูกนำหลานพ่อลูกพ่อหลานเนี่ยล่ะบาดเฮ็ดกินนำกันช่องฮักอีสานเฮาก็ออกอยู่ช่องนี้เฮาก็สิออกแล้วล่ะต่อไปนี้บาดนี้ สนับสนุนกันเด้อลูกหลานเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องก็ได้ พอเอาฟัก เอามาตำ เถียงบ่อึดได้พอ
งานก็จังเอาสาก
บ่ได้เฮ็ดเถิงก็เป็นเขินๆขาดๆบัดนึงไผก็ได้ ฝากเด้อติ ก็บ่ได้จงให้เมียทวดจงไว้
เดี๋ยวเอาไปละสามต้นพ่อแค่นั้นเลย
บ่เอาไปหล่นหลายคนอะ เอาตีไปแม่ใหญ่แหน่ เอาใส่อีก โทร